อ่ะขุนพลรางวัลแรกเลยเป็นไงบ้าง
ก็เอาจริงรู้สึกตกใจมากกว่าว่าเราจะได้รับรางวัลด้วย เพราะว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วย แล้วเราก็แบบว่า ยังรู้สึกว่าเรายังมีข้อผิดพลาดอยู่ แต่ก็ได้มาเฉยเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่างงงงที่สุดแล้วก็ตกใจครับ แล้วสุดท้ายก็ขึ้นมาอยู่บนเวที เจอทุกคนเจอพี่ๆกรรมการอะไรก็ รู้สึกเขา friendly ดีมาก แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกคนยิ้มแย้มอะฮะแล้วก็เราก็ดีใจที่ได้เหมือนกัน
แสดงว่าตอนแรกเราไม่ได้คาดหวัง
ก็คือ พอเห็นว่าซีรีส์มันแบบว่าเป็นกระแสช่วงหนึ่งตอนนั้นมากคือดังมากใช่ไหมเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกคนที่จะได้รับรางวัล คนที่ควรจะได้คนแบบพี่บอสพี่กิ้นพี่พีอะไรมากกว่าฮะซึ่งเราเหมือนแบบเป็นเด็กใหม่ด้วย
อ่า
เราเพิ่งเข้ามาเราเพิ่งแบบเล่นเรื่องแรกอะฮะไม่เลยไม่ได้นึกว่าจะได้รางวัลด้วยอะไร
ตอนที่จับรางวัลเรารู้สึกไง ถ้าย้อนกลับไปตอนที่แบบว่าเราเริ่มเข้าฉากวันแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้คือแบบเฮ้ยเราได้รางวัลนะ
จริง เอาจริงๆครับรู้สึก เหมือน มันคุ้มค่ากับที่เราทุ่มมา เรา หมายถึงว่าเราได้โอกาสชิ้นแรกมากับนาดาว ได้ทำอะไรได้แบบเขาเรียกอะไรเล่นซีรีส์เรื่องแรกกับนาดาวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ากดดันนะตอนแรกกดดันมากแล้วก็แบบว่าพยายามบอกตัวเองว่าต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยแล้วพอทำได้ปุ๊บมันก็รู้สึกโล่ง แบบโล่งมากๆฮะ
ตอนนี้เริ่มชอบหรือยังกับงานในวงการแบบซีรีส์เรื่องต่างๆติดใจแล้ว
ก็ เริ่
อ่า
มแบบเข้าไปในวายของแบบละครแบบซีรีส์ไทยแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็รู้สึกว่า มันก็สนุกนะฮะแบบ อยู่กับคนในวงการอะไรเงี้ยแบบพี่ๆอะไรเงี้ยเขาแบบ friendly มากแล้วก็แบบว่า ชวนกันเล่นชวนกันกินอะไรเงี้ยครับ
มันยังมีความกดดันอะไรบ้างสำหรับตัวเราสำหรับงานในวงการณวันเนี้ย
คืองานในวงการความกดดันนะฮะ มีฮะคือ เหมือนแบบว่า คือผมไม่ได้เข้ามาโดยที่มันแบบว่าเหมือนแบบเหมือนนั่งเครื่องบินมาเลยอะอยู่ดีได้เข้ามาเล่นเลยโดยที่ยังไม่ได้ผ่านแบบการ train เรื่องการแสดงแบบ จริงๆจังๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับกับที่นาดาวแต่ก็ อยากจะแบบว่าฝึกให้มากกว่านี้ก่อนเพราะเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
แต่อายุเราก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะเพราะว่าการทำงานเราก็แบบพอๆกับรุ่นพี่เลยอ่ะ
เหรอฮะ
ใช่
แล้วนี่คือปีนี้จะจบม.6 อ่ะ
วันนี้เพิ่งขึ้นม.6 ฮะ
เออ
ใช่
เออ
เป็นไงบ้าง
เด็กมาก ก็
ภูมิใจในตัวเองไหม
นิดๆนะฮะ
เออ
คือไม่ได้นิดแต่แบบกลางๆระหว่างนิดไปถึงมากอ่ะก็กลางๆแล้วกัน
อืม
ยังเป็นรุ่นน้องอยู่แล้วรู้สึกว่าคือมันเหมือนมีเรื่องเรียนเข้ามา
ค่ะ
หาเราด้วยแล้วก็มีเรื่องการแสดงด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องแบบว่าแบ่งให้ได้ซึ่งตอนนี้ก็ยังแบบ มันยังผสมกันอยู่อะ
ไม่ในเวลายังไม่ได้
ยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แต่ก็พยายามอยู่ฮะเพราะว่า อีกไม่กี่ปีต้องสอบมหาลัยแล้วแล้วก็อยากจะแบบว่าโฟกัสเรื่องมหาลัยด้วยแล้วก็การแสดงด้วยคือไม่ทิ้งทั้งสองอย่างครับ
เวลาของการเรียนมันทำให้เราพลาดโอกาสกับงานในวงการไปเยอะไหม
คือมันต้องแลกๆกันนะฮะเพราะว่าเหมือนแบบเรา get some เรา lose some อะแบบสมมติว่าเราอยากจะได้อะไรสักอย่างเราต้อง weight กันว่า priority อันแรกที่เราอยากจะได้คืออะไรประมาณนี้ฮะ
อ่ะ ถามชีวิตส่วนตัวบ้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมแบบ
เยอะมากครับคือแต่ก่อนเนี่ยไปเดินไปสยามไปห้างอะไรเงี้ยคือแบบว่าเดินไม่มีใครสนอะไรแต่คือตอนนี้เดินไปก็จะมีแบบคนแอบมอง
อ่ายังไง อืม อ่า
แล้วก็แบบเข้ามาใช่ขุนพลหรือเปล่า ผมก็บอกว่าเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แต่จริง
<laughs> ก็คือมันก็แอบกลัวๆฮะแต่ไม่ได้ขนาดแบบ
ไม่ได้มีขนาดแบบปะทะ
ใช่ปะทะจับนู่นอะไรอย่างงี้ไม่แค่แบบว่ามองเฉยๆมันก็
ติดตัวเลยใช่ไหม
เก่งๆนะฮะ
เพื่อนๆในแก๊งว่ายังไงบ้าง ล้อป่ะ
ก็รอรอเอ้ยเล่นซีรีส์เหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเอ้ยเล่นเล่นเล่นแบบว่าได้อะไรอย่างงี้เขาก็เอ้ยรอดูรอดูก็พอดูเขาก็ชอบกันนะฮะชอบชอบจนขนาดแบบเอาเพลงไปร้องทุกวันเลยแล้วคือผมไปโรงเรียนเนี้ยเพื่อน
อ่า
คือร้องกันในห้องเรียน
ใช่ร้องกันในห้องเรียนผมก็แบบว่าเออเออแล้วแต่มึงเลย <laughs> อะไรประมาณนี้
อย่างไรคนพอบอกว่าพอเปิดโผมาแล้วไม่มีรายชื่อขุนพล
ฮะ
ซีซั่น2ก็ถามว่าขุนพลหายไปไหน เราหายไปไหมหรือว่าเรา เพราะว่าเราสอบติดมหาลัยเดียวกับไอ้นี่นะโอเอ
ผมไม่รู้เหมือนกันอะ คือผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในช่วงที่เขานั่งอ่านบทกันใช่ก็แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่แบบว่า ตัวบาสอาจจะกลับมาหรืออาจจะยังไม่อาจจะไม่ได้กลับมาก็ได้แต่ ไม่รู้เหมือนกันผมคิดว่า
อารมณ์ความรู้สึก
แสดงว่าขุนพลก็รู้ว่าคนก็ถามว่าบาสหายไปไหน
คือเอา คือใช่คือเอาอย่างเงี้ยครับคือแบบ นาดาวคือแบบว่าปิดเหมือนแบบเหมือนเอเวนเจอร์ครับ
อ่า
คือแบบ ไอตอนสุดท้ายที่แบบจะมีตัวละครอะไรมาหรือเปล่าคือเขาปิดลับมากเหมือนแบบเอเวนเจอร์ภาคสุดท้ายลับมากคือขนาดผมเป็นนักแสดงผมยังไม่รู้เลย
เออไม่ใช่ไงเขายังปิดเรา
ใช่ผมก็แบบว่า ไม่รู้อะไม่รู้เรื่องเลย
ณตอนนี้ที่เรายังไม่รู้อะถ้าสมมติว่ามันไม่มีเราจริงๆอะ
เวลาคนมาถามอ่ะเวลาคนมาถามเราตอบเขายังไงว่า
ผมก็บอกว่า
บาสหายไปไหนในซีซั่น2
บาสหายไปไหนในซีซั่น2ผมบอกว่า น่าจะไปแบบว่า น่าจะไป ไม่รู้สิ เรียนมหาลัยต่อมั้งครับไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าสอบติดที่เดียวกับมหาลัยกับไอ้นี่ใช่ไหม
โอเอล
ไม่
ที่เดียวกันใช่ไหม
ใช่เหรอฮะ
ใช่ตอนจบมา
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เราเล่นนี่เราเล่น
ไม่ใช่นะผมจำไม่คือผมจำได้ว่าเขาติดคณะแบบว่าเขาเรียกอะไร
การแสดง
การไม่
การแสดง
บาสติดนี่ศิลปศาสตร์
อ่า
ใช่
ส่วนโอเอ๋วกับเต๋ติดนิเทศแต่คนละมหาลัยส่วนของบาสไม่รู้มหาลัยอะไรอ่า
อ่า
ก็ต้องรอเหมือนกันต้องรอเหมือนกัน
แล้วตอนนี้พอคนถามเยอะๆแล้วเราหายไปไหนแล้วเรามีผลงานต่อเนื่องมาเห็นบอกว่าของเราก็จะมีเรื่องของเราด้วย
คือในอนาคตตอนนี้คือผมยัง train อยู่อะฮะเพราะว่าความจริงผมต้องอยู่ในโปรแกรมเด็กฝึก Academy ของนาดาวด้วยซึ่งตอนนี้ก็ train กับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆอยู่ก็ความจริงทั้งเรื่องการแสดงก็ train อยู่แล้วก็มีด้านอื่นๆด้วยแต่ผมบอกไม่ได้ว่าจะทำอะไรแล้วมีอะไรแต่ก็มีโปรเจกต์ที่กำลังจะเหมือนพี่นาดาวเขากำลังคิดอยู่อะฮะว่าจะทำออกมา แต่ก็เขาก็สนใจว่าจะดึงผมไปเล่นด้วยนะแต่เขาบอกว่าให้ผมแบบว่าหมายถึงเรียนแล้ว
อ่า
train จนแบบว่าเราพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเออเนี่ย นายสามารถแบบเข้ามาเล่นในโปรเจกต์นี้ได้อะไรอย่างงี้
ก็คือไปพัฒนาตัวเองก่อน
ใช่ครับประมาณนี้
อ่ะ
คำถามสุด
พี่ย้อนถามนิดนึงสมมติถ้าไม่มีบาส ในเรื่องภาคสองอะเราเสียดายไหม
ก็แอบเศร้าๆดีกว่าแบบว่าก็อยาก
อา ดูเหมือนอารมณ์ตอบคำถามเราเมื่อกี้ดูแบบ
ใช่ ใช่คือใช่ก็อยากให้เขากลับมานะ
เสียใจ เออ
เพราะเขาแบบซีซั่นแรกก็ทำตัวน่ารักมากเลย
เออ
อันนี้มันชมตัวเองเลย
เป็นผู้เสียสละเป็นผู้เสียสละที่ดี
เป็นผู้เสียสละที่ดีแล้วก็แบบว่าคือแบบว่าเป็นแบบ
เออ
ตัวละครบวกๆมาตลอดเลยอะแบบว่านิสัยก็ดี พูดก็ดีหน้าตาก็ดีอะไรประมาณนี้
อันนี้คือบาสหรือว่าคุณพล
ชม ชมไม่หยุดเลย
บาสหรือเรา
น่าจะผมแหละครับ
แสดงว่าเหมือนตอนนี้เรายังรอเซอร์ไพรส์อยู่เหรอว่ายังว่าจะได้กลับมาใช่ไหมเรารอลุ้นอยู่
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็ลุ้นเหมือนกันใช่รอลุ้นใน
เออ
part 2เนี่ยครับผม
เออ อาฝากแฟนๆหน่อย
ไออย่างกันอีกอันหนึ่งทำไมเราไม่ชอบอัพไอจีอ่ะ
ทำไมผมไม่ชอบ IG คือช่วงนี้ผมจะสอบเข้ามหาลัยไงก็เลยแบบว่า ใช่ไม่อยากแบบโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยากจะ social detox ไปก่อนแบบถ้าเราเล่นมากๆมันจะแบบติดลมอ่ะเล่นเล่นไปเรื่อยๆเลยก็เลยแบบว่าอยากจะ พักผ่อนพักสมอง
ก็ยังยืนยันว่าแต่นั่นยังเป็นไอจีของเราอยู่
ยังเป็น IG ของเราอยู่ครับ
ไม่โดนถูกตั้งกฎอะไรนะ
ไม่ได้ถูกตั้งกฎอะไรครับ
อา
มันเขาไม่ได้ strict ขนาดนั้นแต่ผมแค่แบบขี้เกียจเล่นเองอยากจะอ่านหนังสือก่อน
อา
ฝากไว้ว่าขุนพลยังอยู่
ผมยังอยู่
แต่บาสอาจจะไม่อยู่
แต่บะเอ๊ะไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันรอติดตามครับ
โอเค